โอเคครับผมตอนนี้อยู่ช่องฟิล์ม X นะครับผมวันนี้ก็ วันที่สี่เอ้ยสามนะครับผมกับเกม One Punch Man The Strongest นะครับผม นี่ก็เป็นอันดับนะครับของเรา อันนี้อยู่ top หนึ่งร้อยแปดนะครับผม กิวอยู่ top เจ็ดนะครับอ่า อันนี้ก็แบบ มาเหมือนเดิมนะครับ อะไรที่ต้องใช้บ้างนะครับวันนี้ <coughs> ดูนะครับ เออ นี้ตอนตีสี่ก็สุ่มปู่บอมไปนะครับแต่เราจะไม่ spoil ครับเดี๋ยวไปดู แบบหลังจากที่พูดคุยกันว่าต้องทำอะไรบ้างครับในวันนี้ก็ไปดูสุ่มปู่บอมได้นะครับ พลังงานนะครับผมกดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ถึงเก้าสิบสองทีพอถึงหนึ่งร้อยห้าสิบไม่ต้องกดนะครับผมวันนี้ผมไม่ได้ดันมาก เวลน่าจะจบที่สี่สิบนะครับวันนี้ ขาดอีกเท่าไหร่ หกร้อย อี พี น่าจะจบสี่สิบอยู่นะครับแต่ต้องทุลักทุเลหน่อยนะครับ กระป๋องม่วงก็กดไปสองครั้งนะครับ เราจะสุ่ม เอ่อปู่บอมปู่บอมต่อนะครับผมกดไปครับสิบโล แต่ไม่ใช่สิบโลแรกนะครับเดี๋ยว น่าจะโลที่เท่าไหร่ น่าจะหนึ่งร้อยหรือเปล่าครับโลนี้น่าจะใช้เอาไซตามะวิดพื้นนะครับผมกระโดดต่อยอุกกาบาตก็เกิดประกายแสงสีม่วงนะครับผมขอพูดตามซุปเปอร์สตาร์กีกี้นิดหนึ่งนะครับผม ฉันแค่ทำไปด้วยความยุติธรรมเพียงเท่านั้น หน้ากากหวานนะครับผมโอ้โห กว่าจะมานะครับทัวร์นี้ ไม่มีคอใช้ไปตั้งสองวันนะครับผม เอ่อ นี่นะครับให้เป็นคลิปตอนตีสี่นะครับที่ผมเข้าเกมมาตอนนั้นพลังอยู่ที่เจ็ดสิบสองนะครับแต่ผมดันขึ้นไปติด top ยี่สิบกว่าๆได้นะครับตอนนั้น ตอนที่สี่กิวก็อยู่ที่ top หกแล้วครับ แล้วก็ นี่นะครับตอนคลิปตอนตีสี่นะครับผมไม่ได้พากตอนถ่ายนะครับ เราก็จะกดตัวเหลืองไปก่อนนะครับผม กดฟรีไปก่อนครับใบแรก น่าจะเกลืออยู่แล้วครับไม่ต้องสืบครับกดข้ามไปเลยครับผมโอ้โหมนุษย์กบนะครับผม โอ้โห ไก่แจ้ กดไปอีกสิบใบครับจากตั๋วเหลือง กดข้ามไปครับผมไม่น่าได้อะไรอยู่แล้วครับเพราะผมเป็นคนสุ่มกับตัว สีม่วงมานะครับผมฉันขำไม่ออกนะสมายแหมนนะครับโอ้โหตัวละครใหม่ซะด้วย โอ้โห กดไปอีกครับสิบตั๋วเหลือง คลิปนี้ก็น่าจะยาวที่สุดนะครับที่ผมถ่ายมานะครับเพราะสุ่มไปตั้งประมาณร้อยร้อยกว่าใบนะครับ ไม่ได้อะไรเช่นเคยครับ กดไปต่อเลยครับ สิบตัวเหลือง โอ้โห วันนี้น่าจะเสียงแหบหน่อยนะครับผม ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ลงคลิปช้าพอดีว่าไม่ค่อยมีเวลาตัดคลิปนะครับผม ตัวเหลืองก็หมดไปแล้วนะครับ มาดูตู้เลทปูบอมกันนะครับ นะครับ ตู้เลทอัพของปูบอมนะครับ ไปแล้วครับ สิบใบแรก จะได้อะไรไหม มาดูกันครับผม ไซตามะโดดต่อยลูกบาศก์ลูกนี้จึงเกิดเป็นประกายแสงสีม่วง อีกเช่นเคยนะครับผม ไก่แจ้เค็มจัดปีศาจใต้ดินนะครับ โอ้โห ท้อแท้กับชีวิตเหลือเกินนะครับ ไซตามะเห็นอุกกาบาตจึงโดดขึ้นไปต่อยอุกกาบาตลูกนี้นะครับผม จึงได้เกิดเป็นประกายแสงสีม่วงอีกตามเคยนะครับผม โอ้โห ม่วงแฝดซะด้วยอีไออัง อีกตัวหนึ่งตัวอะไรครับ โอ้โห สติงเกอร์ หอบหน่อไม้ เกลือจัด ไก่แจ้ ก็สุ่มไปเรื่อยๆนะครับ ผม ไซตามะโดดไต่อุกกาบาตลูกนี้ครับ จะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับผม ม่วงอีกแล้วครับผม โอ้โห ไก่แจ้ อีกตัวใหม่ซะด้วย หากไม่อยากถูกฆ่าแล้วก็ โอ้โห ผู้ส่งสารทะเลลึก เกลือ จัดจัด ไก่แจ้ โอ้โห ตอนนี้คนในเซิร์ฟคงจะเห็นผมเป็นกระสอบทรายนะครับผม ไม่ได้ตัวดีอะไรกับเขาสักทีนะครับผม ดูมาแล้วครับ ขอปู่บอม ปู่บอมหรือเปล่า ตัวอะไรสีทองหรือเปล่า โอ้โห ทองแล้วครับ ปู่บอม ปู่บอมมาแล้วครับ ปู่บอม ปู่บอมหรือเปล่าครับ ช่างเหอะ จงรวบรวมสมาธิ โอ้โห แทงท็อปมาสเตอร์ ไก่แจ้ เอ็กซ์ เอส อาร์ มาก็ขอตัวดีๆไม่ได้หรือไงครับ จี เอ็ม กดแชร์ไปครับ เพื่อรับภารกิจนะครับผม โอ้โห ไก่แจ้ เท่าไหร่เนี่ย สี่สิบใบแล้วมั้งครับ แทงท็อป ปู่บอมไม่มา หลุดเลทได้ไง โอ้โห กดไปด้วยความรวดเร็วครับ ไม่รีรออะไรทั้งสิ้นนะครับ มาดูกันครับ จะได้อะไรไหม ม่วงอีกตามเคยนะครับผม โอ้โห ไก่แจ้ บิดดีไหมเนี่ย เซิร์ฟนี้เนี่ย ผมต้องบิดไหมเนี่ยครับคนดู ถ้าภายในอาทิตย์หนึ่งไม่มีตัวแบกผมก็คงต้องบิดนะครับ มันเกลือขนาดนี้ เราเปลี่ยนสายดีกว่ามั่ง เปลี่ยนอยู่สายสี่นะครับ ปู่บอมน่าจะชอบสายสี่ กดไปด้วยความรวดเร็ว ตัวอะไรครับคนดู มาลุ้นช่วยกันนะครับ ขอตัวดีๆ เอส เอส อาร์ ปู่บอม ขอสำหรับสายฟรีที่ดีที่สุด โอ้โห ไก่แจ้อีกแล้วครับ สีม่วง ไก่แจ้ โอ้โห เข้มขนาดนี้ เกมวันพันแมน จี เอ็ม เห็นผมเป็นตัวอะไรครับเนี่ย ผมเป็นกระสอบทรายหรือเปล่าในสายตา จี เอ็ม กดส่งไปครับ ไซตามะโดนต่อยอุบาท จึงได้เกิดเป็นประกายแสงสี ม่วงอีกแล้วครับ เค็ม เค็มเค็มนะฮะ ตอนนี้รถเกลือคว่ำหน้าบ้านผมแล้วครับ โอ้โห กดไปด้วยความรวดเร็วไม่สนใจไม่รีรอ ขอสีทองได้ไหม จี เอ็ม ขอสีทองได้ไหม ขอปูบอม กดข้ามไปครับ เฮ้ย ข้าคือคนที่พวกแกตามหาร่าง โอ้โห อาชูราคาบุโตะ โอ้โห อะไรครับเนี่ยเกม เหลือเจ็ดใบนะครับ ผมไปรับเอามาสุ่มต่อได้อยู่นะครับ นี่ครับ แล้วได้ตัวม่วงอีกห้าใบนะครับ น่าจะครบได้สุ่มอีกสิบโลอยู่นะครับ ของตัวแดง แต่ตัวม่วงก็น่าจะกดทีละใบนะครับ กดรับภารกิจไปให้หมดนะครับ ของพวกนี้ได้สุ่มต่ออยู่นะครับ เมื่อกี้มีอะไรให้รับออกมารับก่อนนะ ตัวเหลืองสองใบ โอ้โห ไก่แจ้ ตัวเหลืองได้สิบใบพอดีครับ กดไปเลยครับสิบใบจากตัวเหลือง จะได้ตัวอะไร มาลุ้นกันครับ กด ต่อยได้ลูกนี้ ลุ้นหรือเปล่าจะมีสีทองไหม โอ้โห เกลือมาทั้งแถบ นี่มันเกมวันพันมวยหรือสตองเกตหรือเปล่าครับเนี่ย กดไปแล้วครับสิบใบครับ ตู้เลทปูบอม จะได้ตัวอะไรไหม กดสุ่มไปเลยครับ มาลุ้นกันครับคนดู สีม่วงอีกแล้วครับ โอ้โห เกลือจะจัดลดเกลือความหน้าบ้านนะครับผม ตอนนี้น่าจะร้อยสิบร้อยยี่สิบใบไปแล้วนะครับ โอ้โห อะไรมันจะเข้มขนาดนี้ โอ้โห โกลเด้นบอลก็ถือว่าได้ใช้นะครับ เรามาลุ้นตั๋วม่วงกันดีกว่านะครับ มีอยู่เจ็ดใบนะครับ อันนี้ ก็ขอเลือกเป็นอาชูราโหมดนะครับ หรือโกเกสึดี ขออาชูราแล้วกันนะครับ เพราะเราเพิ่งสุ่มได้อาชูรามา เผื่อได้ทำอาชูรา เอส เอส อาร์ บวก กดไปทีละใบนะครับ ลุ้นทีละใบ หินปลุกตื่นจะมาหรือเปล่า โอ้โห เข้มจัดเลยนะครับ นิกามูชิซ้ำซะด้วย กดไปด้วยความรวดเร็วกดทีละหนึ่งใบ เพราะไม่มีถึงสิบใบนะครับผม เราคิดไม่อยากเก็บไปนะครับ สุ่มไปเลยครับ เผื่อเราดวงดี เป็นตัวอะไรสีฟ้าอีกแล้วครับ โอ้โห อะไรจะเกลือขนาดนั้นครับเนี่ยฟูเนอร์เรา กดไปอีกใบครับ จะเป็นอะไรครับ เป็นสีอะไร เฮ้ย จอบักแบบนี้ เห็นปุ๊บตื่นหรือเปล่า โอ้โห จี เอ็ม หลอกผม มนุษย์ปู ตัวนี้โหดนะครับเนี่ย สู้กับไซตามะสูสีซะด้วยนะครับ ตัวนี้ โอ้โห กดไปอีกครับ มาลุ้นกันนะครับ จะได้สีทองสีม่วงอะไรกับเขาหรือเปล่า ไม่มาอีกแล้วครับผม โอ้โห เกลืออะไรจะขนาดนั้น มังกรดิน เหลืออีกสามใบนะครับ กดไปแล้วสี่ใบ ใบที่ห้านะครับผม จะได้ตัวอะไรไหม มาลุ้นกัน ไซตามะโดนต่อยอุกกาบาต จึงได้เกิดเป็นประกายแสงสี ฟ้าเค็มๆ เกลือๆ ไก่แจ้ โอ้โห ตัวนี้นะ น่าจะมาตั้งแต่วันแรกนะครับ แต่มันไม่มา โอ้โห ตอนนี้ก็ใช้ จีนอต แบกไปนะครับ แบกด่านอยู่นะครับ สีม่วง โอ้โห เกลือจัดจัดเลย แชมป์ โอ้ย ได้ใช้ครับตัวนี้ ถือว่าเป็นคอให้เราได้ใช้นะครับ เอ่อ อะไรนะ บาคุซัน ได้ใช้นะครับตัวนี้ เหลือใบสุดท้ายแล้วครับผม มาสุ่มกันนะครับ กดสุ่มนะครับ ขอดีๆ ขอไม่เกลือ ขอให้ไม่เกลือ โอ้โห ฟ้าจัดเลยนะครับผม โอ้โห เกลือขนาดนี้ เดี๋ยวผมขอไปหาตั๋วมาสุ่มเพิ่มก่อนนะครับผม น่าจะมีให้ซื้อมาสุ่มอยู่นะครับ เอ่อ กดไปนะครับ นี่ครับ แพ็คแปดร้อยแปดสิบแปดเพชร คุ้มนะครับผมได้ตั๋วแดงห้าใบ แล้วก็ตั๋วเหลืองห้าใบ ตอนนี้น่าจะได้สุ่มอีกสิบโลนะครับ เฮ้ย ไม่ถึงครับ เอาแถมตั๋วเหลืองไปแล้วกันครับ กดไปเลยครับผม สิบตั๋วเหลืองนะครับผม มาลุ้นกันจะได้อะไรหรือเปล่า กดต่อยไปบิดพื้นแบบนี้มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว โอ้โห เข็มฮะ ไก่แจ้ อีไออัง โอ้โห ลูกสมุนด็อกเตอร์จีนัทกับหัวโลน ตอนนี้เรายังไม่กดซื้อนะครับ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ไม่คุ้มนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดของครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทีมตอนนี้นะครับผมไม่มีนะครับ
น่าจะไม่มี
ก็เปิดกล่องให้หมดนะครับ อาจจะหมดแล้วครับ แล้วก็เข้าไปดูที่ละครตัวละครครับ นี่ครับ ตัวที่เราได้มานะครับ ที่ได้ใช้ อาชูราคาบุโตะ บาคุซัน แล้วก็แทงท็อปมาสเตอร์ไก่แจ้นะครับ ถือว่าก็ยังได้ใช้อยู่ อาชูราก็แทนอีไออังไปเลยนะครับผม แทงท็อปมาสเตอร์ ลังเลนะครับว่าจะแทนฟูบุกิหรือวัคซีนแมน เอ่อ ก็น่าจะแทน แทนฟูบุกิน่าจะดีกว่านะครับ ยังลังเลอยู่ แล้วจะเอาตัวอะไรดีครับ แทนฟูบุกิก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปอัพหลังไมค์แล้วกันนะครับผม ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผม